คนถามว่าเฮ้ยเคล็ดลับอะไรทำไมถึงมีแรงให้ความรู้กับนักเรียนกับคุณถึงก็เลยบอกอ๋อผมเป็นกำลังใจอยากให้รสชาติผมใช้ม้าครับ อย่างเดียวบางทีก็ชงเขาเรียกว่าน้ำกำลังผมจะสู้แดดผมชอบสอนกลางแดดนะมันธรรมชาติ มันธรรมชาติเอ้ยได้คุณดูถูกสติปัญญาผมทำไมอะแย่เล่นนะครับแย่เล่น โอ้ตาบักของดีว่ะโอ้ขอบคุณมากครับตาบักด้วยเป็นไง นี่ สมฐานะ ถามว่ามันแปลกไหมจริงๆอ่ะแรกๆอ่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนไทยมันถึงเสพติดคอนเทนต์ที่มันเป็นแบบ negative หรือแบบด่าหรือดราม่าแต่ว่าพออยู่ไปเยอะๆหรือเราเริ่มเป็นผู้สร้างคอนเทนต์อ่ะเราเริ่มเข้าใจว่าคนเหล่านี้เขาเริ่มรับไม่ไหวกับการเปรียบเทียบที่มันเกิดขึ้นในสังคมแบบแต่ละคนมาโชว์บ้านอย่างเงี้ยบ้านฉันเป็นยังไงดูนี่ห้องนอนดูบ้านฉันมีสระว่ายน้ำหรือคนรวยออกมาแล้วก็แบบเฮ้ยวันนี้ขับรถคันไหนดีกุญแจรถแม่งเรียงอย่างเงี้ยแล้วพอคนเหล่านี้เขาเจออันนี้ทุกวันอ่ะมันเป็นเหมือนความรู้สึกเก็บกดหรือแบบปมข้างในอ่ะว่า ฉันก็อยากมีเหมือนกันไม่มีใครไม่อยากมีทีเนี้ยคอนเทนต์ดราม่ามันเลยเป็นการเหมือนแบบเวลามีใครพลาดอ่ะได้ดึงคนเหล่านี้ที่เขารู้สึกสูงกว่าแบบดึงลงมาใกล้เขามากขึ้นอ่ะผมก็เลยเข้าใจว่า เฮ้ยจริงๆรากฐานอ่ะมันไม่ได้มาจากที่คนไทยเป็นคนที่เกลียดชังนะ แต่มันมาจากความอ่อนแอของเศรษฐกิจที่เขายืนด้วยตัวเองไม่ไหวอ่ะ ยืนด้วยตัวเองไม่ไหวที่จะพอใจในตัวเองอ่ะเพราะเขาหาไม่เจอเลยว่าความสุขในวันนี้คืออะไรไอ้นี่แม่งตื่นมาแม่งขับรถหรูไอ้นี่แม่งไปกินรีวิวอาหารบน rooftop แล้วเขาแบบค่าเช่าห้องอาทิตย์นี้จะเอาที่ไหนอะไรเงี้ย ตอนแรกอ่ะพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เป็น Gen X หรือว่าแบบ Baby Boomer หรือแบบสูงอายุหน่อยอ่ะทำไมเขาด่าแรงจังแบบด่าพวกวิทยากรหรือด่าคนที่มาให้ความรู้เรื่องการเงินหรือแม้กระทั่งใครก็ตามอ่ะ จนพี่นั่งตั้งใจอ่านจริงๆ แบบอ่านคอมเมนต์อ่ะแล้วพี่พยายามนึกย้อน มันเหมือนกับรุ่นปู่ย่าตายายเราอ่ะด่าดาราในทีวี เขาชินว่าเอ้ยมันก็ด่าได้ปกติเป็นเรื่องที่เขาเห็นเขาแค่บ่นแต่ทีเนี้ยแทนที่มันจะบ่นออกจากแค่ปากมันพิมพ์ได้แต่กลายเป็นว่าตอนที่เขาบ่นใส่จอแก้วทีวีอ่ะดาราหรือพิธีกรในนั้นอ่ะเขาไม่ได้รับคอมเมนต์เหล่านี้ทีเนี้ยยุคนี้มันได้ไงโลกมันก็เลยดูรุนแรงขึ้นมาทีเนี้ยพอเข้าใจเขามากขึ้นอ่ะเวลาโดนด่าหรือโดนคอมเมนต์ว่าบ้างอ่ะพี่ก็จะนึกย้อนไปว่าอ๋อมันคงรุ่นก่อนเขาคงนั่งหน้าทีวีนึกภาพคนเหล่านั้นนั่งหน้าทีวีแล้วเวลาเราให้ความรู้อยู่เขาก็บ่นอ่ะว่าแบบโอ๊ยแม่งทำไม่ได้จริงหรอกแล้วเขาก็เปลี่ยนช่องหนี คือพอเราเข้าใจสภาวะของเขามากขึ้นอ่ะความเครียดหรือความกดดันที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็ drop หายไปเลย เป็นเข้าใจเขาแทนว่าอ๋อโอเคโอเคมัน feel ประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะเด็กๆผมก็เป็นแบบ เวลาเด็กเราก็ชอบดูรายการเด็กใช่ป่ะแล้วเราก็ชอบรู้สึกว่าเราเก่งกว่าเด็กในทีวีอ่ะ ถ้ามันยุคนั้นมีโลกโซเชียลอ่ะพี่ก็คงโดนเลื้อ ว่าแบบไปเม้นต์อ่ะ
พี่โมอะ
เราก็เข้าใจอ๋อ